สวัสดีครับภาคินัยสิงหะสวเมธีนะครับเป็น Product Specialist ของ Gold Integrate นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้าตัว Hyptec HT นะครับในรุ่น Luxury นะครับแต่ก่อนอื่นในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับตัวจอกลางสำหรับการตั้งค่า ADIGO การขับขี่รถอัจฉริยะนะครับก็จะมีการตั้งค่าเกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็การช่วยเหลือการขับขี่ของตัวรถนะครับอยู่ที่หน้าเมนูนี้เลยนะครับก็อันแรกครับก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับสามารถเปิดและปิดได้นะครับ จะให้เขาเตือนอย่างเดียวนะครับหรือว่าเตือนด้วยและเกิดการเบรกขึ้นด้วยนะครับระยะเวลาการแจ้งเตือนนะครับก็จะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับคือใกล้กลางและไกลนะครับโดยปกติเนี่ยจะ default ไว้ที่กลางนะครับต่อมานะครับจะเป็นความปลอดภัยในการถอยหลังนะครับของตัว ADIGO นะครับแจ้งเตือนการชนด้านหลังนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนการชนด้านหลังนะครับในกรณีที่ถ้าสมมติว่ามีรถเนี่ยมาจี้ตูดเรามากๆนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนการเปิดไฟกระพริบนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับต่อมานะครับการแจ้งเตือนการข้ามเลนด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นตัว blind spot นะครับก็สำหรับรถที่เวลาเรากำลังจะข้ามเลนนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างของเรานะครับสำหรับการแจ้งเตือนการข้ามเลนด้านหลังนะครับในขณะที่เราถอยรถเนี่ยหากพบว่ามีความเสี่ยงนะครับที่มีมาจากรถด้านหลังเนี่ยก็จะเตือนผู้ขับขี่นะครับต่อมานะครับระบบช่วยเหลือในจุดบอดนะครับขณะที่เราขับขี่เนี่ยก็จะมีตัว blind spot ตัวนี้นะครับที่อยู่ทางบริเวณกระจกด้านข้างนะครับก็จะช่วยเตือนนะครับเป็นไฟเล็กๆช่วยเตือนนะครับพร้อมกับตัวเสียงด้วยนะครับต่อมานะครับคำเตือนการเปิดประตูนะครับเวลาเรากดเปิดเนี่ยอาจจะแบบทำให้แบบเกิดความเสี่ยงที่จะแบบต้องมาดูว่ามีคนอยู่ไหมหรือว่ามีอะไรที่ขับมามีรถที่ขับมาจากด้านหลังไหมนะครับตัวนี้ก็จะมีการเตือนกันก่อนการเปิดประตูด้วยนะครับต่อมานะครับ ADIGO นะครับการขับขี่ที่อยู่ในเลนนะครับตัวนี้ก็คือ Lane Keep นะครับ Lane Keep Assist นะครับแล้วก็ตัว Lane Departure Warning นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดการช่วยกรณีออกนอกเลนนะครับจะมีทั้งแบบเตือนล่วงหน้าและก็เตือนล่วงหน้าบวกบังคับเลี้ยวกลับเข้ามาด้วยเพื่อรักษารถให้อยู่ในเลนต่อมานะครับจะเป็นระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องนะครับหรือว่า ICA นั่นเองนะครับอันนี้ใช้ควบคู่กับ Adaptive Cruise Control เพียงตบก้านคันเกียร์นะครับทางด้านขวามือลง2ครั้งนะครับตัวแผงหน้าปัดนะครับจะปรากฏเป็นรูปตัวเลขนะครับที่เป็นเลขไมล์นะครับแล้วก็รูปพวงมาลัยนะครับก็ถือว่าอยู่ในโหมดตัว ICA แล้วนะครับต่อมานะครับจะเป็นเรื่องโหมดเสียงนะครับในกรณีที่ขับรถอยู่ ในเขตชุมชนนะครับมีคนอยู่นะครับเดินไปมาบนท้องถนนนะครับตัวนี้เนี่ยในขณะที่ความเร็วไม่เกิน 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะมีเสียงสังเคราะห์ออกมาครับเพื่อทำให้ ผู้คนแถวนั้นเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงว่าเรามีรถนะครับกำลังเคลื่อนที่ผ่านอยู่นะครับเนื่องจากรถไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ได้มีทั้งเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เสียงรอบเครื่องนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เกิดความปลอดภัยกับผู้คนที่ใช้ท้องถนนมากขึ้นด้วยครับ